8 ประโยชน์ของโกโก้ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลย ข้อที่ 1 เลยคือโกโก้เนี่ยมันลดความดันด้วยนะทุกคน ไม่ได้หมายความว่าโกโก้เป็นยาลดความดัน แต่เขามีงานวิจัยบอกว่าคนที่เป็นคนปกติ อย่างเช่นเด็กๆ ผู้ใหญ่วัยรุ่นใครก็ตามที่ทานโกโก้นะ ผมบอกได้เลยว่าความดันจะปกติ เขาจะไม่มีปัญหาว่าดื่มโกโก้แล้วความดันจะต่ำแต่เขามีงานวิจัยบอกว่าใครก็ตามที่เป็นคนที่ความดันโลหิตสูงเนี่ยการรับประทานโกโก้จะลดความดันลงมาได้เล็กน้อย ข้อที่2นะครับนอกจากมันช่วยเรื่องความดันโลหิตสูงแล้ว เขายังมีงานวิจัยบอกว่าคนที่ดื่มเป็นประจำหรือ habitual แหละคืออย่างน้อยก็ต้องดื่มแบบวันเว้นวัน อันนี้คืออย่างน้อยนะเขาบอกว่าคนที่ดื่มเป็นประจำในระยะยาวจากงานวิจัยข้างล่างนี้เขาพบว่ามันจะมี protective effect หมายความว่าคนที่ดื่มโกโก้เป็นประจำเนี่ยจะทำให้โอกาสการเกิดโรคหัวใจน้อยลง โอกาสการเกิดโรคหลอดเลือดตีบหรืออัมพฤกษ์น้อยลงนะครับ หลายคนบอกว่ามันเกิดจากอะไร มันเกิดจากข้อ 3 นี่แหละทุกคน เฉพาะตัวผลโกโก้หรือผงที่สกัดจากโกโก้ที่เราเรียกว่า cocoa powder หรือ chocolate powder ก็ตามเนี่ยเขาบอกว่ามันอุดมด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ชื่อของมันอยู่ในกลุ่มโพลีฟีนอลหรือเราเรียกกันแบบติดปากเลยก็คือฟลาโวนอล ถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างฟลาโวนอลที่เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่เราได้ยินบ่อยๆในไวน์แดงเนี่ย ในโกโก้จะมีมากกว่าในไวน์แดงมากกว่า 10 เท่าด้วยกัน ทานโดยที่ไม่ใส่น้ำตาลเข้าไปเนี่ย เอาเฉพาะโกโก้หรือช็อกโกแลตเพียงอย่างเดียวเนี่ย เราจะได้สารต่อต้านอนุมูลอิสระตัวนี้ด้วยอ่ะเพราะมันมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระหลายๆคนก็จะนึกว่า เอ๊ะ แล้วอย่างเงี้ยมันลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจ ลดโอกาสการเกิดโรคหลอดเลือดสมองตีบ แล้วมันป้องกันมะเร็งไหม เขามีงานวิจัยเหมือนกันว่าถ้าเป็นผงโกโก้หรือดาร์กช็อกโกแลต ถ้าเรารับประทานเป็นประจำเนี่ยจะช่วยในการลดโอกาสการเกิดมะเร็งได้ ดังนั้นจะใช้คำว่าป้องกันมะเร็งก็ได้ หรือใช้คำว่าลดโอกาสการเกิดมะเร็งก็ได้ มีงานวิจัยบอกไว้บอกว่าเนี่ยตัวผงโกโก้หรือดาร์กช็อกโกแลตนะทุกคน มันจะมี cancer protective effect อยู่ ข้อ 5 เขาบอกว่าเวลาที่เรารับประทานโกโก้เป็นประจำในคนที่เป็นหอบหืดหรือภูมิแพ้เนี่ยเขาพบว่ามันจะไปช่วยลดจำนวนเม็ดเลือดขาวที่อยู่บริเวณที่หลอดลม ดังนั้นจากงานวิจัยเขาเลยบอกว่า เวลาที่เรารับประทานโกโก้เป็นประจำเนี่ยในคนที่เป็นหอบหืดเนี่ยก็จะช่วยการขยายตัวของหลอดลมดีขึ้น ข้อ 6 นะครับเขาพบว่าการทานโกโก้เนี่ยจะช่วยทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นผมอ้างอิงจากงานวิจัยนี้นะเขาบอกว่าการที่เรารับประทานโกโก้เนี่ยในระยะยาวจะช่วยป้องกันสมองเสื่อม เขามีการทดสอบจากงานวิจัยนี้เขาบอกว่า cerebral blood flow หรือเลือดที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ยถ้าเรารับประทานโกโก้ติดต่อกัน 1 สัปดาห์ จะมีเลือดไปเลี้ยงสมองเพิ่มขึ้น 8% แต่ถ้าเรารับประทานโกโก้ติดต่อกัน 2 สัปดาห์ขึ้นไป เลือดจะไปเลี้ยงสมองเพิ่มขึ้นจาก 8% เป็น 10% เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองมากขึ้น พอไปเลี้ยงสมองมากขึ้น โอกาสเกิดอัลไซเมอร์ โอกาสเกิดโรคสมองเสื่อมก็จะน้อยลงนะครับ ส่วนสำหรับใครก็ตามบอกว่าฉันไม่ชอบโกโก้อ่ะมันขมติดลิ้นนะครับ สามารถทานเป็นนูวิทก็ได้ โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ทานโกโก้ทุกวัน แต่ผมอยากได้สารอาหารจากธรรมชาติ ที่ไม่มีสารเคมีเจือปนเลยนูวิทพลัสข้อดีก็คือเราจะมีโอเมก้า 3 จากปลา ถ้าสูตรในปัจจุบันจะเป็นโอเมก้า 3 จากปลานะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยโอเมก้า 3 มันก็จะไปบำรุงสมองอยู่แล้ว แล้วแทนที่ผมจะใส่แค่โอเมก้า 3 ที่เป็น EPA กับ DHA เท่านั้น ผมใส่โคลีนไปด้วย เพื่อไปบำรุงสมองและดวงตาไปพร้อมกันนะครับ ใส่ใบแปะก๊วยไปด้วย เพื่อเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมอง แล้วมีวิตามิน B1 B6 B12 ที่ช่วยบำรุงประสาทและสมองด้วย โดยปกตินูวิท1กระปุกราคา 790 บาท เพื่อนๆจะทานได้แค่ 1 เดือนเท่านั้น ดังนั้นใครก็ตามอยากทดลองก่อน 1 เดือน ผมให้ราคาพิเศษนะครับจาก 790 พิเศษเพียง 699 บาทนะครับ แล้วส่งฟรีด้วยนะครับ ได้ราคาพิเศษแล้วส่งฟรีด้วย ดังนั้นใครก็ตามสนใจซื้อแค่ 1 กระปุกพิมพ์ 699 ส่งฟรี แล้วเพื่อนๆแคปหน้าจอตรงนี้ไว้นะ เพราะถ้าเพื่อนๆไม่แคปหน้าจอตรงนี้เดี๋ยวแอดมินผมก็จะให้เพื่อนๆชำระ 790 แล้วมีค่าส่งอีก 50 บาท ใครเก็บเงินปลายทางจะมี ค่าเก็บเงินปลายทางเนี่ยอีก 70 บาทด้วยนะทุกคนนะ แต่สำหรับใครก็ตามบอกว่าฉันทานเป็นประจำอยู่แล้ว ผมให้โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะวันนี้วันเดียว ใครซื้อ 1 กระปุกจะได้ราคา 699 บาท แต่ถ้าใครซื้อ 2 กระปุกนะ ผมจะแถมฟรีไปอีก 1 กระปุกทันที แล้วส่งฟรีด้วย ดังนั้น ใครก็ตามอยากได้กระปุกเดียวพิมพ์ 699 ส่งฟรี แต่ถ้าใครอยากได้ 2 กระปุก แถม 1 กระปุกพิมพ์ 2 แถม 1 ส่งฟรี แล้วแคปหน้าจอตรงนี้นะ ไปยืนยันกับแอดมินนะครับ เพื่อเราจะได้ ราคาพิเศษด้วย แล้วก็ได้สิทธิ์ส่งฟรีด้วยนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่ชำระเงินวันนี้ก่อน 4 ทุ่มจะได้รับสิทธิ์ส่งฟรี แต่ถ้าใครก็ตามเก็บเงินปลายทางจะมีค่าเก็บเงินปลายทางเพิ่มขึ้น 70 บาทนะครับ ข้อ 7 ประโยชน์ของโกโก้นะทุกคนจะมีข้อดีก็คือเขาพบว่ามันจะทำให้ป้องกันการเกิดเบาหวานได้หลายคนจะสงสัยว่าเอาแล้วโกโก้เนี่ยมันไปป้องกันการเกิดเบาหวานได้ไงฉันไม่เข้าใจดูงานวิจัยข้างบนนี้ ในงานวิจัยข้างบนนี้เขาบอกว่าคนที่รับประทานโกโก้เป็นประจำจะทำให้ร่างกายตอบสนองต่อฮอร์โมนที่ควบคุมเบาหวานที่ชื่อว่าอินซูลินเนี่ยดีขึ้น ข้อ 8 ใครก็ตามที่ทานโกโก้เป็นประจำเขาพบว่ามันจะช่วยลดไขมันที่พุงได้ จากงานวิจัยเนี่ยเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าเวลาที่เรารับประทานโกโก้เป็นประจำนะทุกคน มันจะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยดึงไขมันที่พุงมาใช้หรือ fat oxidation เนี่ยทำงานได้ดีขึ้นพอเราดื่มไปเนี่ยทุกคนลองสังเกตดูนะครับ ความหิวจะลดลง แล้วพอเราไปออกกำลังกายเนี่ยมันจะสามารถกระตุ้นการเบิร์นทำให้เราสามารถ ดึงไขมันที่พุงไปใช้ได้ง่ายขึ้น